ขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียครั้งใหญ่ของพิธีกรชื่อดังอย่างดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัยที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาแจ้งข่าวร้ายผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว หลังจากที่สูญเสียคุณแม่หรือที่แฟนๆเรียกติดปากว่าอาม่าพี่เพชรจ้าไปอย่างไม่มีวันกลับโดยดีเจเพชรจ้าได้ออกมาแจ้งข่าวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า อาร์ ไอ พี My Super Mom อยากพิมพ์ข้อความสักล้านตัว แต่แค่กดแป้นก็น้ำตาไหลไม่หยุดรักแม่มากๆนะชาติหน้าชาติไหนก็ขอเกิดเป็นลูกแม่เหมือนเดิมนะขอบคุณที่แม่เป็นเสียงหัวเราะให้ลุกมาตลอดเวลาหลับให้สบายนะแม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักอาม่าพี่เพชรจ้าและ อาร์ ไอ พี แม่เท่ากับสุดที่รักโชคดีที่ถ่ายคลิปแม่ไว้เป็น หนึ่งพัน คลิป แม่คือความสุขของทุกคนนะครับรักแม่มากๆนะท่ามกลางเพื่อนในวงการบันเทิงและแฟนคลับที่ได้เข้ามาว่งกำลังใจแสดงความเสียใจอย่างมากมายเช่นเสียใจด้วยนะครับพี่ขอแสดงความเสียใจอย่างที่สุดด้วยนะครับ จุลภาคขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะพี่เพชรขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับพี่ จุลภาคขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะพี่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเฮียจุลภาคขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับรักอาม่านะครับจุลภาคขอให้แม่หลับสบายนะครับเสียใจด้วยนะน้องส่งความรักไปให้นะ